เจอแล้วลิปที่จุ๊บแล้วไม่หลุดจริงๆ Flotte lip lacquer คือแพ้ตั้งแต่packaging เขาแล้ว แท่งลิปคือ feel แบบคริสตัลแล้วมีรูปผีเสื้อ คือน่ารักจนใจเจ็บ หยิบขึ้นมาใช้ทีนึกว่าเจ้าหญิงบาร์บี้ เข้าเรื่องกันต่อที่ทาอยู่คือสี 01 เนื้อดีมากกลบปากดำคล้ำได้เรียบสนิท ต่อไปจะเป็นสี 05 ก่อนทาก็ mix แบบนี้ก่อนนะ texture คือดีมากๆ ตอนทาจะมีความลื่นๆ แต่พอเริ่มเซ็ตตัวแล้วจะมีความ matte ขึ้นแต่ก็ยังฉ่ำอยู่ ช่วยเบลอร่องปากได้ดี ร่องปากคือหายไปเลยแล้วปากดูอวบอิ่มสุดๆ แต่ผู้หญิงอะเนอะจะทาลิปครั้งเดียวมันก็ไม่ได้ มันต้องมีการเติมระหว่างวันอยู่แล้ว และนี่ถ้าแกเติมระหว่างวันคือมันไม่เป็นคราบเลย ยิ่งเติมยิ่งฉ่ำยิ่งเติมยิ่งสวย แต่ไม่รู้ว่าพวกแกซื้อไปจะมีโอกาสได้เติมลิประหว่างวันไหมนะ เพราะลิปเขาติดทนสุดๆ มาทดสอบความติดทนให้ดู จุ๊บในกระจกให้ดูกันชัดๆไปเลย ที่หลุดติดกระจกออกมาจะมีแค่ความฉ่ำวาว แต่สียังอยู่เหมือนเดิม แล้วความฉ่ำก็ดูไม่ได้ลดลงไปเลยนะ เป็นอะไรที่ควรค่าแก่การเสียตังค์สุดๆ ดูดิสวยมาก มีหลายสีด้วยลองเลือกในตะกร้าได้เลย สวยทุกสีแน่นอน